อี พี นี้เราจะพาทุกท่านไปเก็บดอกอัญชันนะคะ
เยอะเลย
ดอกอัญชันที่บ้านของเราเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะดอกอัญชัน เยอะมาก เยอะแยะไปหมดเลย หน้านี้ก็จะเป็นหน้าดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชันก็จะมีประโยชน์หลายอย่างค่ะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกายนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายนะคะ
นี่
มีส่วนช่วยในการชะลอวัยและริ้วรอยแห่งวัย บำรุงผิวพรรณ ทำให้ผิวพรรณสดใสนะคะ บำรุงสายตานะคะ แล้วก็เยอะแยะอีกมากมายเลยค่ะ มีประโยชน์เยอะมากเลย ดอกอัญชันของเราค่ะ ที่บ้านก็จะเป็นดอกอัญชันลักษณะดอกใหญ่นะคะ ดอกเขาก็จะเป็นดอกอ่า
นี่ ได้แล้วดอกอัญชัน
เป็นซ้อนๆเหมือนกับดอกกุหลาบนะคะ ข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดก็จะใส่ดอกอัญชันที่เราเก็บมาเนี่ยลงไปนะคะ แล้วก็ต้มเขาให้เดือดเลยค่ะ ให้เขาออกน้ำสีม่วงได้แล้วค่ะ ออกสีสันสวยงามมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาข้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ ข้าวที่เราเตรียมไว้ เทน้ำที่เราแช่ออกนะคะ ให้เหลือไว้แต่ข้าวนะคะ เสร็จแล้วก็หาที่กรองไว้นะคะ แล้วก็เทน้ำดอกอัญชันลงไปนะคะ นี่น้ำดอกอัญชันที่เราต้มค่ะ ค่อยๆเทนะคะ มันร้อนค่ะ นี่เทลงไปเลยค่ะ เทแช่กับข้าว เทลงไปเลยจ้า นี่ได้แล้ว โอ้โห สีสันสวยงามมากเลยค่ะ นี่สีของดอกอัญชันนะคะ แล้วก็คนคนคนให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าท่านใดที่อยากให้น้ำของดอกอัญชันเป็นสีเข้มขึ้นนะคะ ให้บีบมะนาวลงไปค่ะ มะนาวก็จะช่วยให้สีดอกอัญชันเนี่ยเข้มขึ้นนะคะ ข้าวเราก็จะมีสีเข้มขึ้นนะคะ นี่ค่ะได้มาแล้วค่ะ โอ้ สีงามมากเลย สีสวยงาม เราจะแช่ไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพราะว่าข้าวมันอ่อนแล้วเราแช่ตั้งแต่กลางคืนแล้วนะคะ นี่เสร็จแล้วเราก็จะไปนึ่งเลย เดี๋ยวไปนึ่งข้าวกันเลยค่ะ นี่เอาใส่หวดเรียบร้อย เดี๋ยวขึ้นเตาแก๊สเลยค่ะ นึ่งเลย ใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าข้าวมันอ่อนแล้ว นี่ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ เริ่มจะสุกแล้ว ข้าวดอกอัญชันของเรานะคะ อู้สีสันสวยงามมากนะคะ สวยมากนะคะ สีดอกอัญชัน เพิ่มคุณค่าทางอาหารให้เราอีกนะคะ แทนที่เราจะกินข้าวสีขาวๆ เราก็มากินข้าวมีสีสันสักหน่อย โดยเฉพาะสีจากธรรมชาติค่ะ สวยงามจริงๆ และมีประโยชน์มากเลยค่ะ เพราะว่าที่บ้านดอกอัญชันเยอะค่ะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ ข้าวเหนียวดอกอัญชันค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ นี่สีสันสวยงามข้าวเหนียวอัญชันค่ะ น่ากินมากเลย นี่ค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ